มาถึงก็เตรียมเลยครับนี่ นี่ครับ ก็จะไม่ต้องเหนียวมากนะครับน้ำมันไม่ไหล ครับ เป็นมุมโค้งนะ นี่นะครับน้ำมันลงเยอะครับ มันจะเป็นแอ่งท่าทรายนะครับด้านล่าง เป็นสามเหลี่ยม นี่นะครับสภาพหมายของเรา แต้มแรกแต้มแรก
โอ้
ปลาอะไรวะ
ก็หัวแข็ง
ปลาหัวแข็งปลาหัวแข็ง
โอ้ย
หนึ่งแต้มนะครับเริ่มมาละเริ่มมาละ
วัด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 เลย นั่นนะ เอ๊ะ มันข่าวต่อ
มาแล้วครับนี่
ฝ่ามือเลยแหละนั่น
ตะเพียนนะครับฝ่ามือเลย สายสวยนะครับสายสวย แจมครับแจม นี่ครับ ก็ในช่วงวันพักผ่อนนะครับก็มาหาตกปลากินนะครับ
คือเบาว่ะ
วัดพิษคันหรือเปล่าวะ
นี่คันนี้นี่
หึ
มันติดคันนี้เนาะ
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มนี่ กำลังหลับเลยครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ
เอาเอา มัด อยู่แล้ว ตัวสำนันถึงแรงว่ะ
นี่ ก็ผลงานก็ประมาณนี้นะครับ นี่
รอ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนี่ จะพามาตกปลาหน้าดินนะครับผม ก็ไม่รู้จะได้ตัวไหมครับวันนี้เพราะว่าเป็นการเปิดใหม่นะครับ ยังไม่มีใครมาตกเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันลง ตอก็เยอะนะครับข้างล่าง ก็วันนี้มาสองคนนะครับ ลมก็แรงนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงนะครับ ประมาณ ออกมาช้านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานไหม ดูนะครับในสภาพ เหยื่อที่ใช้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ เหมือนเดิม ไผ่เขียว ลำ กากมะพร้าวนะครับ แล้วก็ แยมโล แล้วก็ โอเมก้าสามนะครับผม เป็นเหยื่อสูตรเดิมๆนะครับ ที่เคยใช้นะครับผม นี่ครับ
โอ้กันเหนียวลงทำไม ม้วนยาเปล่าเลย ลองเป็ด
นี่ครับ มาถึงก็เตรียมเลยครับนี่ นี่ครับ ก็จะไม่ต้องเหนียวมากนะครับ น้ำมันไม่ไหล ไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไร
ขนมจีน แบะทาง
นี่ครับตำแหน่งเดิมเลยนะครับ
กินแต่ ข้าว เดี๋ยวเช็คเลย เดี๋ยวเอาปันว่าทาง
ตลาด
อ่าคงที่
ตรง
เสียงอยู่
นี่นะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นมุมโค้งนะ นี่นะครับ น้ำมันลงเยอะครับ มันจะเป็นแอ่งท่าทรายนะครับ ด้านล่าง เป็นสามเหลี่ยมนี่ครับ
ส่วนอีกหยอดอะไรคือ หนูไก่ ทำย้อน ทำปอทำที เรียนนั้น เก่งมากเลย
ก็เดี๋ยวมาคอยดูผลงานนะครับ ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ หรือจะกินแห้วหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ก็นานแล้วครับ
หนึ่งเยี่ยมหลัง
นี่ ไม่มีใครมาลง ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า มันจะถูกใจเหยื่อเราหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ สภาพหมายของเรา ได้เวลามันเด็ เฮ้ยมาแล้วเว้ยตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง แหมแต้มแรกแต้มแรก
โอ้
ปลาอะไรวะ
ก็หัวแข็ง
ปลาหัวแข็งปลาหัวแข็ง
เปิดด้านโลกไว้ยังขัดเลย
มาแล้ว
เอ๊ะทำไมอันนี้เอ็นหย่อนล่ะ
เออ
เอ๊ะ
นี่หย่อนยังไงเนี่ย หัวแข็งครับหัวแข็งโอ้ได้
เอากระช่างมัน
ได้การอยู่ นี่ครับ
ไม่โดนหัวเผลเว้ย
หนึ่งแต้มนะครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอ้กำลังจะขยับ
ต้องมีตังค์ด้วย เดี๋ยวโหลดนะ
งามกว่าอีปิ่น
เอาแล้วเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ไหม
อืม จะอยู่ไหม
แหมต่อกินโยกทางลาวเนาะ
โอ้ย
อยู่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 
เอาว่าแข็ง
หัวแข็งอีกแล้วนะครับ นี่ แต้มที่สองครับหัวแข็งอีกแล้ว
ใส่เลยก็เลย
ดึงแรงได้
แรงเลยครับ
นี่นะครับ ตัวที่สองนะครับ หัวแข็งอีกแล้ว
ใส่ช่วยใส่ช่วย
จัดไปจัดไป
อุ้ยตัวใหญ่ วัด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 เลย นั่นนะ เอ๊ะ คันหนีมันนะวะ นี่ต้องเปลี่ยนเป็นขอหน่อยนี่ งัดมันมางัดมันมา เดี๋ยวมันเข่าต่อ เออ ไป
มาแล้วครับนี่
ฝ่ามือแหละนั่น
ตะเพียนนะครับฝ่ามือเลย นี่ ดูนะครับ สุดยอดสุดยอด
เปลี่ยนเป็นขอหน่อยมันกินได้คันนี่เด้
นี่นะครับ สายสวยนะครับสายสวย แจมครับแจมแหมเท่าฝ่ามือเลยครับ เก็บมาอีกหนึ่งแต้ม
ก็เปลี่ยนใส่ยักสามคัน
นี่นะครับ สุดยอดครับผม
บางทีขอมันใหญ่โพด
แหลมครับแหลม <laughs> ดูนะครับสายปลา นี่ครับ ก็ในช่วงวันพักผ่อนนะครับก็มาหาตกปลากินนะครับ ใช้ได้ครับแจ๋วครับผม เอาไปลงกระชังครับ แต่ตอนกูมาตกน่ะกูใส่แต่ขอหน่อยเด้
ขอใหญ่มันก็จังหวะเวลามันดูดเขาแล้วมันก็ผลออกกันนะ
ขอหน่อยนะมันกินดี
ขอหน่อยมันดูด เอากินคันไหนหรอเว้ย ฮะ คันนี้คือเบาว่ะ
มึงวัด มึงวัดพิษคันหรือเปล่าวะ
กินคันนี้นี่
หึ
มันติดคันนี้เนาะ
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มนี่ กำลังหลับเลยครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ กำลังเผลอนอนหลับเลยครับผม เออสายสวยนะครับเหมือนเดิม นี่นะครับผม นี่ครับฝั่งนู้นได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ แต่เป็นชะโดนะครับ เป็นชะโดนะครับ ปลาชะโดก็ประมาณสัก สองโลกว่านะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับสองโลกว่า ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับนี่ นี่นะครับ ประมาณสองโลครึ่งนะครับ ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ ชะโดนะครับชะโด อันนี้ปลาชะโดไซส์สวยแล้วครับประมาณสองโลกว่านะครับผม ก็สุดยอด ผม ขังในกระชังไม่รู้มันจะอยู่ไหม ไม่น่าอยู่นะครับแต่เราจะไม่ขังนะ น็อกเลย เอาละครับเอาละครับเอาละครับ มาครับมาครับ
เอาเอาเอา บัดเลย อยู่แล้ว มันหมดต่อเลย มันต่อด่ะ อะไรทำไม โอ้ตัวสำนันดึงแรงว่ะ
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม จัดไปกำลังจะเก็บนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับผม สองคันสุดท้ายนะครับ มีแต้มเหมือนเดิมแจมแจ๋วครับแจมแจ๋ว จัดไปครับจัดไป นี่นะครับ สวยงามสวยงาม เอาละครับเงียวแล้วครับเงียวแล้วครับเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ
ตัวหนึ่งใหญ่
เตรียมตัวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาแล้วผลงานนะครับ นี่ สองสี่หกตัว เจ็ดตัวรวมชะโดนะครับนี่ เจ็ดตัว นะ ผลงานวันนี้นะครับเจ็ดตัว รวมชะโดนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ ชะโดนี่แช่แข็งเลยนะครับแช่ในห้อง น้ำแข็งเลยนี่ ก็ผลงานก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ปลาเล็กก็ประมาณสอง สองสี่หกตัวนะครับ รวมชะโดอีกหนึ่งตัว ก็เป็นเจ็ดตัวนะครับ ชะโดก็สองโลกว่านะครับ ก็ได้ผลงานอยู่นะครับผม ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับในวันนี้ ปลาไม่ค่อยเข้าก็ถือว่ามีผลงานให้ท่านผู้ชมอยู่นะครับผม ก็ เก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับอากาศร้อนมากนะครับวันนี้ สุดๆครับลมก็ไม่มีตอนบ่าย บ่ายมานี่ไม่มีลมเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมเดี๋ยวต้องกลับบ้านนะครับเตรียมตัวเก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝาก ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโดยการกดติดตามช่อง โอสายลุยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ในครั้งหน้านะครับผม นี่ครับ ก็หมายก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีปลาอยู่นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถุงกันนะครับ นะเอาถุง จับถุง อืม เรียบร้อยนะครับ มัดปากแช่ถังนะครับ
สบายตัว ว่ามันใหญ่ไปแล้วกินฉันจะกำลังเลยแหละ
ครับผมก็ เก็บเรียบร้อยเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผม สำหรับหมายนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับผลงานในวันนี้ ปลาได้น้อยมากแต่ก็พอกินนะครับวันนี้ นี่ครับเป็น วันว่างหาปลาเป็นกับข้าวนะครับผมก็ รู้สึกร้อนแดดนะครับโอ้ย แดดก็ร้อนลมก็ไม่มีนะครับผม นี่ก็เย็นๆแล้วนะครับ มาช้าด้วยมาเกือบเที่ยงนะครับผมก็ได้ผลงาน ประมาณนี้ก็โอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับวันนี้ มีผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่นะครับ ก็หมายนี้ก็จะอยู่ที่โคราชนะครับผม เป็นหมายที่โคราชอำเภอจักราชนะครับผม จักราชบ้านเองนะครับ ก็มาหาเลาะหาตกปลามูลนะครับผม ก็พอได้ค่ากับข้าวนะครับผม ไปทอดกินหรือทำปลาส้มนะครับ ก็ นี่ครับวิถีชาวบ้านนะครับผม วันยามว่างก็หากับข้าวง่ายๆนะครับไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม แต่ก็ร้อนหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ครับผมก็ หมายนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สุดยอดครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แจ๋ว บ๊ายบายครับผม ยอด